สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูพระกับบุญสามวาวันนี้นะครับ ก็มีพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน นะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจและก็เป็นรุ่นที่พระอาจารย์นองเนี่ย ได้ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีเกจินะครับ ที่ดังในยุคนั้นก็คือหลวงพ่อทิมวัดพระขาวนะครับ มาร่วมพิธีด้วย แล้วก็ยังมีเกจิสายเขาอ้ออีกมากมายนะครับ ได้มาร่วมปลุกเสกด้วย แล้วก็พระเนื้อว่านชุดนี้ ก็ทำเป็นชุดนะครับ แล้วก็มีให้เช่าบูชาเนี่ยเป็นชุด มีพิมพ์ที่น่าสนใจสวยงามหลายพิมพ์ด้วยกัน ก็มีพิมพ์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้บอกเลยนะครับว่าพระรุ่นนี้ก็คือ พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ปี สี่สิบ นะครับ รุ่น ห้าธันวา สี่สิบ นะครับ ก็เป็นวันพ่อนะครับ ก็คือวัน เฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ก็วัดช้างให้ก็ได้สร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติ นะครับ แล้วก็หาทุนทรัพย์ในการบูรณะวัดด้วย ก็มีหลายพิมพ์ด้วยกันนะครับ มีพิมพ์ใหญ่ อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์เตารีด A นะครับ แล้วก็มีพิมพ์เตารีด B แต่ว่าผมไม่มีนะครับ แล้วก็ยังมีพิมพ์ หลังตัวหนังสือนะครับ ถอดพิมพ์จากหลังตัวหนังสือ แล้วก็มีพิมพ์ พิมพ์พระรอดนะครับ แล้วก็ยังมีพิมพ์ อ๋อมีพิมพ์พระรอดเล็กอีกนะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นพิมพ์กลางนะครับ แล้วก็พิมพ์พระรอดเล็ก แล้วก็พิมพ์ เนี่ยนะครับ ห้าเหลี่ยม แล้วก็ยังมีพิมพ์หัวแหวนด้วยนะครับ ก็ยังมีอีก สองสาม พิมพ์นะครับ ที่ผมไม่ได้นำมาให้ให้ชมนะครับ แต่ว่าก็ดูแล้วก็เออสวยงามดีนะครับ โดยเฉพาะพิมพ์ใหญ่เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่ แล้วก็ ที่วัดช้างให้สร้างนะครับ แล้วก็ เป็นพระปีดีปีลึกพอสมควรนะครับ คือปี สี่สิบ เนี่ยก็นับแล้วก็ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่ค่อนข้างเก่าพอสมควร ราคาเช่าหาก็ยังอยู่ในหลักร้อยต้นเองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำมาเช่าบูชา ขึ้นคอได้นะครับ โดยเฉพาะพิมพ์ใหญ่เนี่ยก็สวยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เตารีด A นะครับ ก็มี เตารีด B เนี่ยเขาจะมีจีวรเนี่ย ครบทุกเส้นเนี่ยเตารีด A เนี่ยจะไม่มีตรงกลางนี่เห็นไหมฮะ ตรงกลางเนี่ยจะไม่ ไม่มีริ้วจีวร ดูพิมพ์ทรงเนื้อหาก็น่าสะสมนะครับ โดยเฉพาะพิมพ์เตารีดใหญ่เนี่ย ดูแล้วสวยงามดีนะครับ เนื้อหาก็ ดีนะครับเนื้อหาเนี่ยพอเก็บไว้เนี่ยสักยี่สิบ ยี่สิบแปดปีแล้วดูเนื้อหาค่อนข้าง เก่าแล้วนะครับมีฝ้าขึ้นมีคราบว่านขึ้น ก็ถือว่าเป็นพระ ที่ราคาไม่สูง สามารถที่จะสะสมบูชาได้แทนรุ่นเก่าได้แล้วก็ เป็น พระอาจารย์นองปลุกเสกด้วยก็ รุ่นที่ทันพระอาจารย์นองเนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสะสมนะครับเพราะว่า พระ หลวงปู่ทวดของพระอาจารย์นองเนี่ยราคาเนี่ย บางรุ่นเนี่ยราคาสูงมากเลยนะครับแล้วก็เทียบ พระอาจารย์นองก็เป็นสาธรรมิกของพระอาจารย์ทิมก็เรียกว่า ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันเลยนะครับ เช่ารุ่นนี้ก็สามารถที่จะบูชาขึ้นคอแทนได้ แล้วก็ยังมีให้เลือกมากมายหลากหลายพิมพ์นะครับ แต่เราก็เลือกพิมพ์ที่สวยๆนะครับอย่างเนี้ยพิมพ์เนี้ยผมว่า สวยสุดนะครับ ลองชมพิมพ์อื่นกันดูบ้างนะครับ พิมพ์อื่นก็เป็นพิมพ์ พิมพ์หลังตัวหนังสือเนี่ยก็จะ ความคมชัดก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับ ลองส่องดูนะครับเนื้อ หน้าตาก็คมชัดดีนะครับ อันนี้ก็เป็นการแกะ ปั๊มโดย ใช้เครื่องนะครับปั๊มเครื่อง เนื้อหาก็ จัดจ้านแล้วนะครับ เนี่ยสวยงามทีเดียว มีฝ้าฝ้าองค์นี้เนื้อจะจัดหน่อยนะครับองค์นี้เนื้อสวยทีเดียว องค์นี้ก็สวยนะครับ โดยเฉพาะเนื้อสี ถ้าเนื้อสีเทาเนี่ยอาจจะเป็น คราบนวลขึ้น สีดำนี่ก็เรียกว่าเนื้ออย่างเดิมๆ ดูองค์ที่เป็น สีเทานะครับองค์ที่สีเทาเนี่ยเป็นแบบคล้ายๆมี ฝ้าจับนะครับเนี่ยก็ เนื้อก็สวยดีนะครับเนื้อก็สวยงามใช้ได้เลยนะครับถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ พระของวัดช้างให้เนี่ยได้รับความนิยม ทีเดียวนะครับได้รับความนิยมแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับ รุ่นที่ทันพระอาจารย์นองเนี่ยเราก็เลือกเก็บ รุ่นที่ทันพระอาจารย์นองไว้ก่อนนะครับ ก็ถือว่า มีความสวยงามแล้วก็ผิวเนื้อหาใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เห็นไหมฮะเนื้อฝ้าขึ้นจับแล้วนะครับเนี่ย พิมพ์นี้ผมว่าดูดูดีกว่าเพื่อนฮะดูสวยงามกว่าเพื่อน ก็อยู่ที่ช่างแกะด้วยนะครับช่างแกะพิมพ์เนี่ย จะแกะแล้ว ออกมาเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ เวลาการเวลาก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับว่า เก็บไว้นานๆแล้วเนี่ยดูเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ พระรุ่นนี้น่าจะยังไม่มีของเทียมเลียนแบบนะครับเพราะราคายังไม่สูง นะครับ เนื้อหารูปทรงพิมพ์ทรงก็ใช้ได้นะครับ จุดสังเกตก็คือมีการ มีการตัดนะครับมีรอยตัดที่ชัดเจน นะครับพิมพ์นี้ผมว่าน่าเก็บนะครับพิมพ์ใหญ่ A เนี่ย พิมพ์อื่นก็อาจจะ ดูธรรมดานะครับแต่พิมพ์พิมพ์ใหญ่เนี่ยน่าจะน่าสนใจกว่าเพื่อนเลยเห็นไหม ดูความสวยงามของ พิมพ์ทรงนะครับ การแกะพิมพ์เนี่ยก็ความนิยมก็จะแตกต่างกัน แล้วก็เนื้อหาเนี่ย เห็นไหมขอบตัดเนี่ยจะต้องมีรอยตัดอย่างนี้นะครับ เราก็เลือกองค์ที่สวยๆนะครับ องค์นี้ก็ชัดดีนะครับ แต่อาจจะมีร่องรอยบ้างนิดหน่อย ตามอายุของพระนะครับ นะครับก็มีการปั๊ม อักษรไว้ชัดเจนนะครับว่า ห้าธันวาสี่สิบวัดช้างให้ปัตตานี นะครับก็ดู สะสมเช่าหาก็ไม่ยากนะครับเพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างที่จะชัดเจน พิมพ์ทรงก็ชัดเจนนะครับอันนี้พิมพ์นี้อาจจะดู สู้อันนี้พิมพ์น่าจะเป็นคล้ายๆพิมพ์ปีสองสี่นะครับเรียกว่า ล้อพิมพ์ปีสองสี่ รุ่นนี้ก็จะมีการปั๊มอักษรเช่นนี้ทุกองค์นะครับ อุ๊ยโทษ ขออภัยครับ นะครับมีทุกพิมพ์เนี่ยก็จะมี อักษรเหมือนกันทุกพิมพ์นะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับเพื่อนๆก็เลือกสะสมเอานะครับว่าชอบพิมพ์ไหน พิมพ์เนี่ยพิมพ์พระรอดจิ๋วอย่างนี้ก็มีนะครับ พิมพ์จิ๋ว พิมพ์เนี้ยมีหลายด้านหลังเนี่ยมีหลายวัดนะครับแต่เราเลือกที่มีตราแบบเนี้ย ก็จะเป็นของวัดช้างให้ปี สี่สิบ นะครับห้าธันวาสี่สิบก็ได้รับความนิยมพอสมควรนะครับของวัดช้างให้ แม้ว่าจะเป็นรุ่นใหม่ก็ตามนะครับ พิมพ์นี้ก็มีนะครับ แล้วแต่ความชอบ เนี่ยก็จะมีการทำสัญลักษณ์ ห้าธันวาสี่สิบเหมือนกันทุกองค์นะครับ แม้กระทั่งพิมพ์เล็กจิ๋ว พิมพ์เนี้ยด้านหน้าเนี่ยมีเหมือนกันหลายวัดนะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันก็คือ ถ้าของห้าธันวาสี่สิบก็จะมีการปั๊มที่ชัดเจนนะครับ ครับพระของวัดช้างให้นี่ก็ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับแม้กระทั่งรุ่นหลังๆก็ยังได้รับความนิยม เพื่อนๆก็ ลองเช่าหาสะสมดูนะครับ พุทธคุณก็พระอาจารย์นองซึ่งเป็นสาธมิกของพระอาจารย์ทิมก็ร่วมปลุกเสกด้วย ก็ถือว่า ใช้แทนของพระอาจารย์นองได้ด้วยนะครับ วันนี้บูนสามวาก็เลยนำมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่า พระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนี่ยยังมีรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บสะสมราคาไม่สูงนะครับก็คือรุ่นห้าธันวาสี่สิบ ที่มีพิมพ์ประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ครบทุกพิมพ์แต่วันนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับมีขาดเตารีดบี กับพิมพ์ซุ้มกอเท่านั้นเองนะครับส่วนใหญ่ก็คงจะ ขาดแค่ สองสาม พิมพ์นะครับ แต่ว่าผมว่าพิมพ์พิมพ์เนี้ยสวยสุดแล้วนะครับเตารีด A เนี่ยนะครับ ก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้เช่าหาสะสมกันนะครับวันนี้บูนสามวาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับวันหน้าจะนำพระ ที่น่าสนใจมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันต่อไปนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ